ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพาร์ควิลเลจอ่อนนุชสุวรรณภูมิค่ะ
ห้องนี้จะอยู่ที่อาคาร A ชั้น 8 มีขนาดพื้นที่ 29.57 ตารางเมตรค่ะ ภายในห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดกว้างกำลังดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดสรรพื้นที่ได้ตามใจชอบเลย นอกจากนี้นะคะ ห้องนี้ก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ให้คุณผู้ชมแล้วบางส่วนค่ะ อาทิเช่นตู้เสื้อผ้า โต๊ะทานข้าว แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าให้แล้วนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโซนห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้เรียบร้อยค่ะ บริเวณครัวนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ชั้นวางของให้คุณผู้ชมแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปิโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมในโซนอ่อนนุชอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพาร์ควิลเลจอ่อนนุชสุวรรณภูมิค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำเลดีมากๆนะคะ อยู่ติดกับถนนใหญ่ ใกล้แยกพัฒนาการ ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็ยังใกล้กับ Airport Rail Link สถานีบ้านทับช้างค่ะ นอกจากนี้ยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่นซีคอนสแควร์ โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ โรงพยาบาลวิภาราม แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ มีกล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมภายในตัวห้องกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือห้องเลขที่ 533/49 นะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่อาคาร A ชั้น 8 มีขนาดพื้นที่ 29.57 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวห้องกันเลยค่ะ ภายในห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดกว้างกำลังดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดสรรพื้นที่ได้ตามใจชอบเลย นอกจากนี้นะคะ ห้องนี้ก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ให้คุณผู้ชมแล้วบางส่วนค่ะ อาทิเช่นตู้เสื้อผ้า โต๊ะทานข้าว แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าให้แล้วนะคะ ในส่วนของทีวี ตู้เย็น แล้วก็ไมโครเวฟค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโซนห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของโซนครัวค่ะ บริเวณครัวนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ชั้นวางของให้คุณผู้ชมแล้วด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของระเบียงขนาดเล็กค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเปิดหน้าต่างนะคะ เพื่อถ่ายเทอากาศภายในห้อง แล้วก็รับแสงแดดพร้อมทั้งชมบรรยากาศรอบๆโครงการได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพาร์ควิลเลจอ่อนนุช โดยเริ่มต้นจากเดอะพาซิโอลาดกระบัง ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนลาดกระบังและสุขุมวิท 77 ประมาณ 5.8 กิโลเมตร กลับรถขับตรงตามทางมาประมาณ 800 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 77 ขับตรงตามทาง โครงการจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมในโซนอ่อนนุชนะคะ ที่โครงการพาร์ควิลเลจถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้